หนึ่งสองสาม Say cheese. Say double please. Say skirt skirt. Say 아가새. 괜찮아요? 감사합니다. 아, 근데 이거 이쁜데 이거 한번 그 어, 본무대에서 이렇게 찍어도 괜찮을까요? 알겠습니다. แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายอีกรูปหนึ่งนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมโปรเจกต์สวยๆแบบนี้นะครับต้องอ่าเอากลับไปอวด <laughs> ลูกบอลอันใหญ่อันนี้จะมีคนเอากลับบ้านไหมครับนะครับผมก็เจาะเอาลมออกได้นะครับแล้วก็โอเค 그러면 카메라 한번 부탁드리겠습니다. 오케이. 네, สวยมาก 혹시 다 나오나요?โอเคครับผมขอหนึ่งรูปสวยๆนะครับผมหนึ่งสองสามแล้วก็เดี๋ยวสีของคอนเสิร์ตขอเปลี่ยนเป็นสีแดงรอบหนึ่งด้วยนะครับผม 저 빨간색 한 번만 부탁드리겠습니다. 하나 바꿀 수 있나요? 네, Area fifty-two นะครับผมมาหนึ่งสองสามโอเคโอ้สวยมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคผมและจริงๆเอ่อวันนี้นะครับผมนอกจากผมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับผมตบมือให้กับทีมงานหลายๆคนนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมตบมือให้กับ ไอ เอ็ม อี Thailand ด้วยครับใส่ใจทุกคนมากๆเลยนะครับผมรอบนี้แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Abyss Company ด้วยครับขอเสียงให้กับทีม production ที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมที่ไป World Tour กับผมทุกประเทศตั้งแต่ปีที่แล้วถึงตอนนี้นะครับผมทีม New Access ครับไฟแสงสีเสียงทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่เป๋าเป้ด้วยนะครับแล้วก็พี่ตาสุดหล่อนะครับผมครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Hair Makeup Stylist ด้วยครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนะผมขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่ๆแดนเซอร์ของผมด้วยนะครับ Come on guys ขอเสียงกับทีมแดนเซอร์นะครับ 수고하셨습니다. 수고하셨어요. โอเค ถ้างั้น เอ่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผม เพราะว่าผมจะให้พี่ๆผู้ชายทุกคนเนี่ยเขาถอดเสื้อกัน เขาเขาเอ่อตอนเพลงแรก Thank You Come Again นะครับผม เขาทั้ง diet ทั้งออกกำลังกายทุกวัน ไม่ดื่มไม่กินไม่ทำอะไรเพื่อโชว์นี้ เพื่อวันนี้วันเดียวโดยเฉพาะเพื่อทุกคนเลยนะครับผมก็เสียงตบมือให้กับทุกๆคนที่เอ่อออกกำลังกายมาด้วยนะครับผม ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผม เราเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมสามสิบวันเนี่ยเราจะต้องถ่ายวิดีโอ sit up วันละหนึ่งร้อยครั้ง แล้วก็ต้องเอาขึ้นในกลุ่มแชทนะครับผมว่าเอ่อทำจริงหรือเปล่า ถ้าวันไหนคนไหนส่งช้าส่งช้าเนี่ยก็ต้องจ่ายวันละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ <laughs> ซึ่งคนแรกที่เกินเที่ยงคืนแล้วไม่ได้ส่งคือผมเนี่ยแหละครับ <laughs> พอดีติดงานนิดนึงนะโอเค ยังไงก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์กับ staff ทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ guest พิเศษของเราในวันนี้พี่สกิอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับอากาเซ่ทุกๆคนที่มาเป็นส่วนร่วมในวันนี้ แล้วก็เอ่อทำให้ความฝันของพวกเราทุกคนเป็นจริงขอบคุณสำหรับความสนับสนุนแล้วก็ความรักที่ให้มาตลอดตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ขอบคุณมากครับถ้างั้น